สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสายไฟแป้งโดค่ะ
ค่ะนี่ก็สมาชิกกลุ่มของเรานะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสุวัฒนาเจริญสุข เลขที่ 6 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเฉลิมชนเทียนอำไพพันธ์เลขที่ 12 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลินดาเนตรนภากรเลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัชยาสารัตน์เลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริจันทาเลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุวธิดาปลูกผันเลขที่ 32 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัชยาอรัญญภูมิเลขที่ 33 ค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์กันนะคะ สายไฟปากจระเข้สีดำและสีแดงอย่างละ 1 เส้นค่ะ ถ่านไฟฉาย 9 วัตต์ 1 ก้อนค่ะ เกลือแกงค่ะ หลอดไฟ LED 5 มิลลิเมตร2หลอดค่ะ มาทำแป้งโดกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ 1. แป้งสาลี 2. น้ำสะอาด 3. น้ำมันพืชค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่วิธีการทำสายไฟแป้งโดแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องลองต่อสายไฟจระเข้นะคะ เข้ากับถ่านไฟฉายก่อนค่ะ การทดลองนี้นะคะ ก็ต้องลองสังเกตดูว่าหลอดไฟเราสว่างหรือเปล่าค่ะ ถ้ามั่นใจแล้วว่าหลอดไฟเราสว่างแล้วไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะนำแป้งโดมาต่อระหว่างสายไฟทั้งสองเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องนำแป้งมาชั่งก่อนนะคะ ในการทดลองนี้นะคะ เราใช้เกลือ 17.18 กรัมค่ะ ต่อไปเราก็ต้องนำแป้งที่เราชั่งแล้วนะคะ ไปแทนที่สายไฟของเราเลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าหลอดไฟยังไม่ติดนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะนำเกลือแกงผสมกับแป้งโดจากขั้นตอนที่2นะคะ แล้วก็นำไปวางที่ตำแหน่งเดิมค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาชั่งเกลือกันก่อนเลยค่ะ ที่เรานำเกลือมาใช้นะคะ เพราะว่าเกลือเป็นสารไอออนิก เมื่อเจอน้ำสามารถแตกตัวได้เป็นไอออนและนำไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ
Give it to me like.
ในการทดลองนี้นะคะ เราใช้เกลือประมาณ 3 กรัมค่ะ จากนั้นนำเกลือแกงที่เราชั่งเมื่อสักครู่นะคะ มาผสมกับแป้งโดเลยค่ะ อย่าลืมเติมน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เกลือแกงละลายค่ะ จากนั้นนะคะนำแป้งโดปั้นนะคะ ให้คล้ายสายไฟนะคะ และนำไปต่อไว้ที่เดิมเลยค่ะ สังเกตได้ว่าหลอดไฟของเรานะคะ สว่างแล้วค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ การต่อสายไฟจระเข้โดยตรงนะคะ หลอดไฟสว่างค่ะ ส่วนการนำแป้งโดมาต่อระหว่างสายไฟจระเข้นะคะ หลอดไฟไม่สว่างค่ะ และการนำสายไฟแป้งโดที่ผสมกับเกลือแกงต่อระหว่างสายไฟจระเข้นะคะ หลอดไฟสว่างค่ะ
คำถามท้ายกิจกรรมนะคะ 1. นักเรียนใช้ความรู้ทางเคมีเรื่องใดบ้างในการสร้างสายไฟแป้งโด ตอบ สารละลายอิเล็กโทรไลต์ การแตกตัวของสารมวลต่อมวลของสาร 2. นอกจากความรู้ทางเคมีแล้ว นักเรียนใช้ความรู้อื่นในการสร้างสายไฟแป้งโดหรือไม่อย่างไร ตอบ มี เช่น การต่อวงจรไฟฟ้าแบบต่างๆ ยิ่งใช้แป้งมากก็ต้องใช้เกลือแกงในปริมาณที่มากขึ้นด้วย 3. จากการบันทึกข้อมูล การดำเนินการการสร้างสายไฟแป้งโดมีขั้นตอนอย่างไร ตอบ 1. ศึกษา 2. วางแผน 3. เตรียมอุปกรณ์ 4. ทำการทดลอง 5. บันทึกผลการทดลอง และ 6. สรุปผลการทดลองค่ะ